มาแล้วนะครับขบวนจะสองห้านะครับ สิบโมงสามนาทีนะครับต้นทาง บางซื่อไปทางกาญจนบุรีครับอุ้ย โอ้จะรีบไปไหนล่ะครับโอ้โห ทะเบียนอะไรถ่ายไปไม่ทันนะ เนี่ยเฉียดคานนี่คานเองนี่ โอ้โห อันตรายไม่รู้เรื่อง จะรีบก็รีบไปอย่างเดียวเนี่ยนะครับ หยุดรถไม่เป็นก็ไม่ต้องขี่
สองเจ็ด
ไม่รู้เรื่อง
ก็เป็นเมื่อตอนนั้นอะ เจอสองห้าด้วยกันว่าสองเจ็ด
สตอมนะครับ สี่สี่หนึ่งศูนย์นะครับ อุ้ยปั้นมาเลยนะครับ คันนกขึ้นมาแล้วก็อุ้ยก็จะคนก็จะรีบไปกันจริงๆเลย นะฮะทำเหมือนกระบะ สีเนื้อคันเมื่อกี้นะ รีบไปไหนนะไม่รู้เรื่องเลย ขี่ไม่เป็นนี่ไม่ต้องขี่นะอันตราย
ขี่ไม่เป็นก็ไม่ต้อง
นะครับขบวนสองห้าเจ็ดนะครับ สิบโมงสี่สิบนาทีนะครับ ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ โหวิ่งฝ่าไปได้นะ โอ้โหหยุดตลอดแล้วอ้าวจะไปอีกอุ้ย จะต้องให้คานหยุดบ่อยๆนะมันจะเสีย เก่งขันข่าวนี่ก็เหมือนกันรีบไปไหน อ่าต้อมนะครับมาแล้วครับเปิดไฟมาครับสองดวง สี่หนึ่งสามสองครับ โอ้ยแวนเหลือเกินนะโอ้โห จะรีบไปไหนครับไปครับ ขบวนสองเจ็ดนะครับธนบุรีน้ำตกนะครับไปครับพอนกขึ้นเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตามรถเจ็ดสองหกนะครับออกต่อนะครับไปครับ นะครับมาต่อนะครับที่ขบวนเจ็ดสองหกนะครับ สิบโมงสี่สิบแปดนาทีนะครับต้นทางกาญจนบุรีปลายทางบางซื่อนะครับ เจ็ดสองหกไปเดี๋ยวก็ตามด้วยหนึ่งสี่หนึ่งแปดนะครับขบวนรถหินครับ ลงครับสองฝั่งนะครับดีครับรอบนี้ไม่มีรถไฟชื่นชมนะครับ เฮ้ยลงเรียบร้อยครับ ต้อมนะครับมานะครับ สี่สี่หนึ่งศูนย์นะครับ ผ่านยกขึ้นเรียบร้อยไปแล้วครับผ่านเครื่องกั้นอู่ทองไปแล้วครับไปบางซื่อนะไปแล้วครับ ตามด้วยขบวนหนึ่งสี่หนึ่งแปดนะครับไปแล้ว ต่อนะที่ขบวนหนึ่งสี่หนึ่งแปดนะครับ ออกจากสถานีการต่อนะครับ มาแล้วครับ ไปเทหินนะครับก่อนนะครับ สัญญาณเตือนครับเตรียมคาลงครับ โอ้ยังจะไปครับฝากเครื่องกั้นล้วนๆเลยนะครับเนี่ย กระบะโอ้ย ลงเรียบร้อยครับ มาเป็น จี เค นะครับมาครับ มาแล้วครับ มาครับ จี เค ครับ เรารู้หมายเลขนะครับ สี่ครับ เร่งเครื่องมาเร่งเต็มที่นะครับ สี่ศูนย์สองแปดนะครับ จี เค หน้าเหลืองเลย นี่กระทบกระทบหลังนะครับตัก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 มานะครับโอ้โหเยยกขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปครับ เราตามด้วยขบวนเราตามด้วยขบวนหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะครับไปนะครับ ขบวนสองแปดนะครับ สามโมงหกนาทีนะครับ ต้นทางน้ำตกปลายทางชลบุรีนะครับ ลงครับสองฝั่งครับขบวนสองแปดครับใช้เป็นอ่างต้อมนะครับ อันซ่อมนะครับ ดูหมายเลข สี่หนึ่งสามสองครับ ครับคันยกขึ้นเรียบร้อยครับไปแล้วครับขบวน สองแปดครับน้ำตกธนบุรีนะครับไปแล้วครับ รอบบ่ายครับไปแล้วครับจบไปแล้วครับ
รางกระเด็นกระเด็น ใช่ใช่
ขบวนสองห้าเก้านะครับ สี่โมงสามสิบนาทีนะครับต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกครับ ลงครับสองฝั่งครับขบวนสองห้าเก้านะครับ ใช้เป็นอ่างซ่อมนะครับ
เคยคนต่อไป
มาร์ตินวันนี้โรโยบัสซัมมาใช่ไหม
อืมใช่
เพราะว่าเราเจอ
ห้าโมงครึ่ง ลงเรียบร้อยครับสี่ฝั่งครับอัสตอมนะครับ
วัดต้มครับ ควันดำ
อัสตอมนะครับเปิดไฟนะครับ
ควันควันดำมากครับ
โอ้ยควันดำครับควันดำ
อันนี้ผมเซยครับซีซีหนึ่งห้า ควันดำๆอย่างนี้สี่หนึ่งห้าครับ
สี่สี่หนึ่งห้านะครับ ที่ตู้ท้ายบลทสีแดงนะไปนะครับ
ไฟก็ได้
ยกขึ้นเรียบร้อยนะครับสี่ฝั่งนะครับไปนะครับ เดี๋ยวตามด้วยขบวนการลงศูนย์นะครับแล้วก็รถไลโอบอสรอมนะครับห้าโมงครึ่ง ไปนะครับ
ควันดำมาก
นะครับขบวนเจ้านุงศูนย์นะครับ สี่โมงห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับต้นทาง ต้นทางน้ำตกปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงครับ ลงเรียบร้อยนะครับสี่ต้นนะครับ คันนำครับ หนึ่งสองสามห้าครับ คันท้ายหนึ่งหนึ่งสองศูนย์นะไปแล้วครับผ่านยกขึ้นเรียบร้อยนะครับ ไปแล้วครับรอบ รอบสองครับของรอบเย็นนะครับจะตามด้วยรอบสุดท้ายนะครับ ของวันเสาร์นะครับขบวนรถ รถรอยัลบัสซอมนะครับไปแล้วครับ มานะครับขบวน เก้าสี่หกนะครับ รถรอยัลบัสซอมนะครับมาครับห้าโมงยี่สิบหกนาทีนะครับ ลงรับสองฝั่งนะครับมาครับ ห้าโมงครึ่งเลยนะครับ อัสตอมนะครับมาดูหมายเลข ไฟสว่างมาเลยครับ สี่หนึ่งห้าหนึ่งครับ โอ้ยเราโยกบัสซอมนะครับไปครับสวยงามนะครับ โหยขาตั้งแทบจะโดนหน้าเลยครับรีบไปไหน อืม ไปครับรอบสุดท้ายของวันเสาร์นะครับไปแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ
ขบวนเก้าหนึ่งศูนย์ครับ คันนำหนึ่งสองหนึ่งห้า คันท้ายหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ครับ ผ่านเรียบร้อยนะครับคานก็ขึ้นเลย ผ่านเรียบร้อยนะครับ ดีเซลราง ปลายทางกรุงเทพครับ ขบวนสองห้าเก้าครับโหควันดำมาก
ต้อมครับเปิดไฟนะครับ
โหควันควันดำมากครับ
โอ้ยควันดำ
ควันขโมง คันนี้คุณเคยครับ ซี ซี หนึ่งห้า ควันดำๆอย่างนี้ใช่เลย
ห้านะครับ
สุดยอด
ท้ายบอลไฟแดงครับนะครับ
สุดยอดครับ
ไฟเนี่ยยกขึ้นเรียบร้อยครับสี่ฝั่ง
ควันดำปี
ตามด้วยขบวนเก้าหนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็
จะตามด้วยเก้าหนึ่งศูนย์แล้วก็ขบวนรถเก้าสี่หกครับ ขบวนเก้าสี่หกครับ ขบวนรถพิเศษโรโยบอสตัมครับ ออกตามเวลาครับ ห้าโมงยี่สิบห้า มาแล้วครับ บอสตัม ครับ หมายเลข สี่หนึ่งห้าหนึ่งครับ ครับตู้ท้าย สวยงามมาก ไปนะครับ ไปทางกรุงเทพ ผ่านเรียบร้อยนะครับ รถเยอะเลย